กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้รถเขาก็มาปั่นข้าวพี่น้องเอ้ยปั่นข้าวอยู่ในนาเนาะ อ่า บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบพี่น้องข้าวนาเทิงเฮา รวมทั้งข้าวนายอดเนาะเอามารวมกันพี่น้องเอ้ย ปั่นรอบแรกพี่น้อง รถเขาก็มาตั้งแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ยรถปั่นเนาะมาถ่าตั้งแต่เช้า อ่า เขามานอนรอถ่าเนาะ พ่อเพิ่นก็แก่ ขึ้นมาจากพูนเลยพี่น้องเอ้ยหน้าลุ่มพูนแหละ แก่มารวมกันกับ อ่าเขาหน้าเทิง รถเขาก็มาอ่ารอท่าเลยพี่น้องเอ้ย มารุ่นมาสนมกันพี่น้องว่าสิได้จักสอบเนาะ ปั่นอ่าไว้อยู่ข้างในพี่น้องนี่พอได้เฟืองเก็บเฟืองเก็บหยังไว้เนาะ ปั่นรวมกันไว้ข้างนอกยัดงัวกินเบิดพี่น้อง อ่า
หน้าเดินหน้า
พี่น้อง เพิ่นก็ตั้งเครื่องเตรียมรอท่าเนาะ อืม
เดินหน้าพุ่นเรา หมอเดินหน้าเราเข้ามาเลยนี่
โอ้เจ็บยิง
เออเออเดินไปแล้วพูดตะกุม่วง
โอ้ยเหยียบฮอตไก่ไก่ยังว่ามาไข่ เนาะเพิ่นก็ตั้งเครื่องนะฮะเตรียมกระสอบ ไปเรียบร้อยพี่น้อง โอ้เรียกว่ารถบ้านใดรถในบ้านนี่นี่ รถในบ้านนี่ที่พี่น้องนี่ เนาะมารอ ถ้า กะว่าสิได้จักสอบนี่ <laughs>
เอากล้องเลย บอก
เอาแต่เคยปั่นมากองข้าวชำนี้คิดว่าได้ได้จักสอบ
มาหาชิดเลย
ประมาณห้าสิบบ่ อืม เพิ่นว่าได้ประมาณห้าหกสิบเนาะกองข้าวชำนี้
โอ้ย
อืม
ไอ้กอง
พุ่นละพี่น้องถ้ารออ่าตอนปั่นพุ่นเนาะบัดนี้ มิวกี้ก็อยู่น้ำแม่ใหญ่เนาะ
คำสองล้าน
มิวกี้สินอนแล้วเนี่ย
นักเติบเลยว่าพวกอาแฉกแล้ว
นอนเปมิวกี้ ตอนนี้ก็ยังรออ่า ของรถเพิ่นยังกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะเพิ่นมากินข้าวเช้าอยู่พี่
เอาไหมมุ่งกับมันหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่น้องปั่นออกพุ่นเลยเนาะเอาไปใส่เดินพุ่นละ
น้ำบริโภค
เก็บมาเฟืองไว้เนาะไว้ให้งัวกินยามแลงเนี่ย พี่น้องไข่ไก่ป่าเอาสุ่มกลัวไว้เนาะยันเขาเหยียบ สอบเข้าเขากสิมากองไว้นี่นะพี่น้องให้มาเลี้ยงไว้นี่เนาะโอ้ นี่ดอกไม้เพิ่นเนาะ สร้างเนาะพี่น้องมีลายอยู่โอ้ทางพุ่นกัน
เอาไปเก็บเล็ดเลย แป๊บนึง เราก็ปอดทอดพอดี
ตอนนี้กำลังสิทำการปั่นพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ เขาสิเลี้ยงไว้อยู่นี่พี่น้อง
เอาขาวแดงเลย เขาหลุดเอาเขาได้เอาเข้าตัวนี้ก่อนเอาแต่ขาวขึ้นก่อน
นี่แหละเอามาทิ่มไว้ข้างนอก
เลอะแห้งเลย
ทำการสตาร์ทเครื่องเนาะ ได้ เสียงกระสิดังแน่เด้อพี่น้องเลย มันล่มเนาะพี่น้องเครื่องอยากปิวไปทางนั้น ถ้าบ่ล่มกับใครแน่ ถ้าลมพัดมาทางนี้กับใครแน่เนาะทางนั้นมันปิวไปใส่แผงโซลาร์เซลล์ พนักงานเพิ่นก็มีหลายคนเนาะพี่น้องมีห้าหกคนเนาะ โอ้ลมผัดเฟื่องเปลว มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะได้ยักสอบเนาะเข้ากองบักใหญ่เลยเนี่ย สิได้บ่หกสิบสอบ ตอนนี้ฮะก็ได้สี่สอบพี่น้องเลย ปั่นข้าวขาวก่อนพี่น้องเอ้ยข้าวแดงเดี๋ยวปั่นตำหลัง ข้าวขาวพอภาษีแยกไว้เห็ดข้าวปลูกกันเนาะ ข้าวสิบเอ็ด โอ้น้องมิวกี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาสิมานอนเนาะ ได้ยินเสียงปั่นข้าวแล้วนอนบ่รับซะพี่น้องเอ้ย เข้าหาเข้ากันหาก็ได้สิบกระสอบพี่น้องเลย เดี๋ยวพ่อจอนก็สิลงไปหาเกี่ยวข้าวพี่น้องเนี่ยให้พ่อเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน อ่าปั้นแล้วพี่น้องว่าสิได้ข้าวจักกระสอบเนาะ อันนี้หาก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเลย เออ หาได้ข้าวสิบปลายสอบ แล้วถ้าเบิ่งตอนปั้นแล้วเนาะว่าสิได้ หลายปานใดข้าวของเรา พ่อจอนกับสิขอตัวไปหาเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้องเลย เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เนาะ ตอนนี้ข้าวเขากระปาดแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาสรุปข้าวเนาะว่าได้จากสอบ พ่อจอนก็หาขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวพี่น้อง พ่อเพิ่นกำลังเทียนข้าวเนาะกำลังมัด ปั่นแล้วแล้วพ่อออกได้จากสอบเนาะ นี่เป็นส้มที่เพิ่นมัดไว้พี่น้อง ได้ยักสอบนะทางเบิดเนี่ย
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าสอบ รวมทั้งข้าวปลูกบ่ อืม ได้ห้าสิบเก้าสอบ รถเขาเอาไปยักสอบนะ รถเอาไปสามสอบพี่น้องคาปั่น กำลังมัดเทียนใส่ กันเนาะ เพื่อมัดเทียนแล้วก็รวมแล้วก็ได้ประมาณหกสิบปลายพี่น้อง มัดเทียนพอมัดได้เนาะ มัดแล้วก็เดี๋ยว กองไว้หน้าก่อนพี่น้องเลย สีแก่เมื่อก็ยังเหล้าก็ยังมาทันยกเนาะ ถ้ายกเหล้าแล้วเราจะสิได้แก่เมื่อ เทใส่เหล้าไว้ เบิดถงนี่ จะได้ฮอดบ่ลอยสอบพี่น้องเลย ปีนี้ คือสิลุบเนาะปีนี้ ปีกายนี่บ่ฮู้ว่าจักได้ร้อยเท่าใด ร้อยสามสิบ อืมร้อยสามสิบซอคิดว่าร้อยห้าสิบบ่ฮอดเนาะ น้องมิวกี้ก็นอนอยู่พี่น้องเลย เฟืองกองบักใหญ่พี่น้องเลยบ่ฮอดฮอดหกสิบสอบเนาะ ได้ห้าสิบเก้าสอบ กองไว้พอได้ให้งัวกินพี่น้อง นี่แกบฝุ่นมันก็ไปใส่ต้นไม้เนาะ ใส่ต้นไม้มันเน่ามันยัง พอได้เป็นฝุ่นเป็นยัง ประจรจะมาซอยพ่อเป็นนะเทียนเข้าพี่น้องนะ ยกกระสอบเข้ามากองไว้พี่น้องเลย ให้แล้วก็ถอนกันแล้วก็มากองรวมไว้เนาะ ตอนนี้หายข้าวก็ยังบ่ทันแล้วสำหรับพี่น้องเทียนข้าวกัน หิวข้าวกันพี่น้องเลย เดี๋ยวไปหากินข้าวกันเนาะจะสิมา เทียนต่อพี่น้องเลย เทียนมากองรวมกันไว้พี่น้อง ผู้แลปัญญอเล่าย่อยางแล้วผู้แลจังสีขนเข้าบ้านเนาะ น่าจะได้ขนเข้าพร้อมกันพี่น้องทางหน้าลุ่มเนาะ ปั่นแล้วกันน่าสิขนเข้าพร้อมกันนํ หิวข้าวเลยพี่น้องไปหากินข้าวกันเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้สักนี้ก่อนเด้อ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง